Roblox เนี่ยอาจจะไม่เป็นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆอีกต่อไป เอาจริงๆเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยผมแอบเห็นด้วยอยู่บางส่วนนะ แต่ว่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูต้นเรื่องกันดีกว่านะครับว่ามันมีที่มาจากไหนหรืออย่างไรนะครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันได้เริ่มมาจาก Twitter นี้นะครับ เป็น Twitter ของดาราคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าแคลร์สวีนี่นะครับผมได้ทำการออกมาทวีตเรื่องนี้นะครับว่ามีผู้ปกครองเด็กของเด็กๆคนไหนเนี่ยได้ทำการเล่น Roblox บ้าง คือเมื่อวานเนี่ยฉันนะเห็นลูกชายนะกำลังเล่น Roblox อยู่ แล้วได้มีคนในเกมเนี่ยได้ทำการขอให้ลูกของเขาเนี่ยหยิบบัตรเครดิตของเขาและอ่านเลขบัตรเครดิตให้กับพวกเขาฟังนั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย Roblox เนี่ยมันดูเป็นที่ที่น่าอันตรายสำหรับเด็กๆมากเลยนะ โชคดีเหลือเกินที่เขาน่ะได้ทำการบอกกับเขาเอาไว้นั่นเอง ซึ่งพอทวีตนี้เนี่ยได้ทำการออกไปเนี่ยก็มีคนเข้ามาเห็นโพสต์นี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นจำนวนที่สูงมากๆเลยนะ เพราะคนเห็นทวีตนี้เนี่ยเกือบ หก ล้านคนกันเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันในคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่านะครับสืบเนื่องจาก Twitter นี้นะครับผมนะของแคลสวีนี่เนี่ยจริงๆเนี่ยผมมองว่าถือว่าเป็นเคสหนึ่งที่ดีเลยนะ เพราะว่าเป็นการออกมาเตือนภัยให้แก่ผู้ปกครองเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมาดูกันดีๆก่อนนะครับว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นกันแน่ โอเค เดี๋ยวผมจะเจาะจาก Twitter ที่เขาทวีตเอาไว้เลยนะครับนะว่าโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือได้มีคนในเกมเนี่ยได้ทำการแชทคุยกับลูกชายของเขาเนี่ยเพื่อที่จะให้ตัวลูกชายของเขาน่ะทำการเอาข้อมูลบัตรเครดิตของแม่ตัวเองไปส่งในเกมครับ ซึ่งถามว่าอันตรายไหมผมตอบเลยนะว่าเออโอเค มันอันตรายจริงๆแหละ แต่เราก็ต้องมาดูกันอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดของแพลตฟอร์มไปซะเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะการที่มีคนเล่นแพลตฟอร์มเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าในแพลตฟอร์มเนี่ยมันมักจะมีคนหลากหลายประเภทครับ และเอาจริงๆเนี่ยมันก็คือหนึ่งในตัวอย่างที่ทางแพลตฟอร์มเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะ control ได้นะครับเพราะว่าต่างคนมันต่างพฤติกรรมนะทุกคนโอเค ทีนี้เนี่ยในระหว่างที่ผมได้ทำการเลื่อน Twitter นี้ไปนะครับผมก็ได้ทำการเจอกับรูปหนึ่งที่เป็นตัวอินโฟกราฟิกนะซึ่งเป็นรูปที่น่าสนใจมากๆโอเคเดี๋ยวผมจะเอารูปนี้ให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ดูกันเลยนะครับก็จะเป็นตัวรูปตัวนี้นะครับผมที่เป็นอินโฟกราฟิกจากทางเว็บไซต์ของเอ่อ National Online Safety นะครับผมโอเคคือจะเป็นตัวหัวข้อที่ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าอะไรที่พ่อแม่เนี่ยควรจะรู้เอาไว้เกี่ยวกับ Roblox นะครับอ่ะโอเคทีนี้เนี่ยเขาก็ทำการพูดเกริ่นคร่าวๆนะครับผมว่าเออเนี่ยว่า Roblox เนี่ยมันเป็นตัวแพลตฟอร์มที่มีผู้ใช้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนนะและ Roblox เนี่ยก็ถือว่าเป็น Popular Video Games นะครับผมแล้วก็ทำการ Roblox เนี่ยจะสามารถให้ User เนี่ยสามารถสร้างอะไรก็ได้ตามใจที่ตัวเองต้องการโดยใช้ตัว Roblox Studio นะครับเป็นการสร้างด่านสร้างเกมหรือสร้างอะไรอย่างงี้ซึ่งเป็นใครมาสร้างก็ได้นะครับผมโอเคทีนี้เนี่ยเขาอ่ะก็ได้ทำการเขียนว่ามันมีอยู่ สี่ห้า ฟีเจอร์ใหญ่ๆเนี่ยที่เราจำเป็นจะต้องให้ผู้ปกครองในทำการรู้เอาไว้นะครับอย่างตัวแรกนะครับผมนะที่จะเป็นตัว no age rating นะครับผมนะซึ่งจริงๆเนี่ยผมต้องเล่าให้ฟังงี้ว่า Roblox เนี่ยได้ถูกจัด rate เอาไว้นะครับโดยที่ rate เนี่ยมันก็จะเป็นเกมพวกเกมทั้งหลายเนี่ยจะถูกจัด rate เอาไว้เหมือนว่าคุณผู้ชมเคยเห็นพวกแบบ rate ของ rate สามบวก rate อะไรอย่างงี้ไหมเดี๋ยวผมเอาภาพไปดู ซึ่งการจัด rate เนี่ยอันนี้จะเป็นของตัวสำนักงานสารสนเทศแห่งเกมภาคพื้นยุโรปนะครับผมก็จะมีนี่นี่นี่มีอะไรอย่างนี้นะครับผมเนี่ยจะมี สาม เจ็ด สิบสอง สิบหก สิบแปด อะไรต่างๆนะครับผมซึ่งตัว Roblox เนี่ยได้ถูกโดนจัดอยู่ที่ เจ็ด นะครับอ่ะโดยที่ Roblox เนี่ยถูกจัดไว้ที่ เจ็ด ครับแต่ว่าในแพลตฟอร์มของเขาเองเนี่ยไม่ได้มีตัวทำให้มันสามารถที่จะจำกัดอายุได้นะแล้วก็ทั้งทั้งที่ตัวแพลตฟอร์มเองเนี่ยก็ได้ถามเรื่องอายุไปแล้วเสียด้วยนะนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจัด Age Rating เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะทำได้ง่ายมากเลยนะครับผมสำหรับ Roblox เพราะว่ายังไง Roblox ก็มีข้อมูลของ Date of Birth ของแต่ละคนแล้วใช่ไหมล่ะแต่ผมผมไม่มั่นใจนะว่าไอตัวรูปนี้เนี่ยมันถูกมาอ่าลงมานานแล้วหรือยังนะครับผมเพราะว่าณตอนนี้ Roblox มันก็มีตัวระบบการจัด rate อายุอยู่แล้วนะเนี่ยอย่างของทางตัวเกม Arsenal เองนะครับผมก็จะมีตัวการจัด rate อายุเอาไว้นะอย่างเนี้ยอันนี้เป็น Age เก้าบวกก็คือเหมาะสำหรับคนที่มีอายุเก้าขวบขึ้นไปอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆใน Roblox เนี่ยมันมีระบบเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับและอย่างที่สองเลยนะครับผมนะที่เขาได้เขียนเอาไว้นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับ in-app purchase นั่นเองนะครับก็คืออ่าเอาง่ายๆผมจะอธิบายว่าก็คือมีการซื้อขายอะไรกันทั้งหลายซื้อ Robux อะไรกันอย่างนี้นะครับทีนี้เนี่ยผมจะต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าไอ้ตัว in-app purchase เนี่ยมันเป็นตัวที่อันตรายอย่างไรบางทีเนี่ยอย่างที่ผมเคยได้ทำคลิปวิดีโอเอาไว้ที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นลูกเนี่ยเอาโทรศัพท์แม่มาเติม Robux อะไรประมาณนั้นนะครับโดยที่พ่อแม่ไม่ได้อนุญาตแล้วรู้ตัวอีกทีเงินก็สูญไปเป็นหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างนี้แล้วนะครับผมก็คือตัว in-app purchase เนี่ยผมก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะอันตรายพอสมควรเลยนะครับโอเคแล้วก็ตัวอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Chat Functionality นะครับผมก็คือตัวอันนี้เนี่ยจะเป็นการแชทนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นระบบแชทที่เราสามารถพูดคุยกันในเกมได้นะครับผมแต่ว่าผมต้องเล่าอย่างนี้ว่าไอตัวฟังก์ชันแชทใน Roblox เนี่ยผมถือว่ามันปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าไอตัวฟังก์ชันแชทใน Roblox เนี่ยเวลาเราพิมพ์อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับที่อยู่หรือเกี่ยวกับบัตรเครดิตอะไรไปอย่างเงี้ยมันก็จะถูกเซ็นเซอร์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ว่ามันจะถูกเซ็นเซอร์เนี่ยจะเป็นพวกอายุที่ต่ำกว่า สิบสาม ทีนี้เนี่ยใครหลายๆคนก็น่าจะเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมครับผมว่าทำไมพวก Account ที่ต่ำกว่าอายุ สิบสาม เนี่ยเขาถึงเลือกที่จะเซ็นเซอร์อะไรเยอะมากเซ็นเซอร์แม้กระทั่งตัวเลขทีเนี้ยตอนแรกกับผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่าเฮ้ยทำไม Roblox กับไอ้แค่ไอ้พวกตัวเลขเนี่ยทำไมต้องเซ็นเซอร์แต่พอผมมาดูในเขาเรียกว่ามุมกว้างผมก็เลยอ๋อเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนี้เรื่องต่อไปนะครับผมที่เป็นเรื่องที่ต้องควรระวังอีกเรื่องนึงนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของ Older นั่นเองครับ Older หรือที่มีชื่อย่อเป็น Online Dater นะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่เข้ามา Roblox เพื่อที่จะหาบางคนที่จะเดทก็คือเหมือนว่าเหมือนเป็นการคบหาออนไลน์กันอะไรประมาณนั้นซึ่งเอาจริงๆเนี่ยไอ้เรื่องการ online dating เนี่ยถือว่าผิดตัว ที โอ เอส ของ Roblox ด้วยนะครับผมนะแต่ว่าก็พูดกันตรงๆอ่ะว่าบางทีมันก็ไม่หมดหรอก นะแล้วก็จะมีอ่าอีกประเภทหนึ่งนะครับผมที่ควรจะระวังเอาไว้นะครับนั่นก็คือพวก online predator นั่นเองนะครับ online predator เนี่ยก็คือพวกที่เหมือนกับว่าถ้าเราจะใช้ภาษาบ้านเรามันก็เปรียบเสมือนกับพวกสะกดรอยตามอะไรเงี้ยที่เหมือนกับว่าเป็นบุคคลประเภทหนึ่งละกันที่เหมือนกับว่าเอ้ยถามพวกข้อมูลส่วนตัวถามนู่นถามนี่อะไรเงี้ยเพื่อเหมือนให้เรารู้ว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้อยู่ไหนวะแบบจะไปลักพาตัวหรือว่าอะไรประมาณนี้เนี่ยซึ่งบุคคลเหล่านี้เนี่ยเขาเขียนเอาไว้เลยนะครับว่า should be blocked and report เออก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเนี่ยมีบุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ยถามเกี่ยวกับ personality information เป็นข้อมูลส่วนตัวเกี่ยวกับเด็ก หรือว่ามีการพูดคุยส่วนบุคคลเขาควรที่จะถูกบล็อกแล้วก็ report ทิ้งไปเลย และนี่คือคำแนะนำสำหรับของทางผู้ปกครองนะครับผมนะ โดยการที่เหมือนกับว่าให้เราเด็กเขียนตัว take note เอาไว้เลยนะครับ ว่าเอ้ยเกมนี้เนี่ยแกเล่นได้นะ แกเล่นไม่ได้นะ อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ทำการ set parental control นะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ย Roblox เนี่ยมันมีตัวระบบ parental control มานานแล้วนะ ก็คือเหมือนกับว่าที่จะทำให้ตัวเด็กเนี่ยสามารถที่จะพิมพ์แชทได้หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คือเหมือนเป็นการคุมพฤติกรรมอะไรประมาณนึงนะครับผมแล้วก็คุมเวลาเล่นเกมอันนี้ผมมั่นใจนะว่ามันใช้ได้หรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า แต่ว่ามันมีการเหมือนกับว่าทำให้ไอ account นั้นน่ะถูกควบคุมจากทางผู้ปกครองอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ระดับต่อไปเลยนะครับผมก็เป็นการตัว disable message นะครับผมก็คือทำการปิดไม่ให้ส่งข้อความเลย คือ Roblox เนี่ยมันสามารถที่จะปิดไม่ให้ส่งข้อความได้เลยได้นะครับผมเพราะว่าการที่เราพิมพ์ข้อความคุยกับบุคคลแปลกหน้าอะไรเงี้ยมันก็ดูจะเป็นอะไรที่อันตรายนะครับอืมแล้วก็ block and report นะครับผมก็คือในกรณีที่เกิดสมมติว่าไอคนนี้เนี่ยมันมาถามข้อมูลส่วนตัวถามนู่นถามนี่อะไรต่างๆ แล้วแบบรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ใช่แล้วมันคุกคามมาแล้ว block report ได้เลยครับ ก็ประมาณนี้อะเนาะสำหรับตัวอินโฟกราฟิกตัวนี้นะครับผมซึ่งผมมองว่าเป็นอินโฟกราฟิกที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวของอ่าอินโฟกราฟิกของทาง National Online Safety นะครับซึ่งเอาจริงๆ โดยทั้งหมดทั้งมวลจาก Twitter ตัวเนี้ยผมต้องพูดกันตรงๆเลยนะครับว่ามันไม่ใช่ความผิดของแพลตฟอร์มอะไรแต่อย่างใด แต่แค่ว่าเราต้องสอนเด็กๆ หรือสอนลูกหลานของพวกเราเนี่ยที่จะเข้าใจและปลอดภัยจากพวกนี้นะครับผมในการที่สอนให้ระวังคนพวกนี้อะไรประมาณนั้นนะครับเราก็จะโทษตัวอินเทอร์เน็ตต่างๆ เพราะไม่งั้นน่ะถ้าเกิดคุณการที่คุณออกมาโพสต์อย่างเงี้ยคุณหมายความว่าทั้งโลกอินเทอร์เน็ตแม่งอันตรายหมดเลยเว้ยเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องสอนลูกให้เข้าใจว่าเอ้ยคนพวกนี้มันเชื่อถือไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับผม